วางแผนเทรดทองคำกันครับ Time Frame Day ราคายังเป็นเทรนขาขึ้น ส่วนปัจจุบันราคาอยู่ในเฟส pullback Time Frame 4 ชั่วโมง เทรนเป็นขาลง และถ้า Protect High ของชุด Downtrend Impulse 4 ชั่วโมง ยังไม่โดนเบรก นั่นก็แปลว่าราคามีโอกาสยกขึ้นมาแล้วก็ลงต่อได้ทุกเมื่อ โดยเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ราคาได้ยกขึ้นมาทดสอบ Internal Protect High ของ Time Frame 4 ชั่วโมง แต่ก็มีแรงขายดันราคาลงไป และในเช้าวันนี้ก็ได้มีแรงซื้อดันขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง แผนเทรดของผมในวันนี้ ในส่วนของออเดอร์ฝั่ง sell ผมอยากเห็นราคาทำ false break ขึ้นไปเพื่อเก็บ stop loss ฝั่ง sell ซะก่อน แล้วทำ reject ลงมาอย่างรุนแรง จากนั้นผมจะหาจังหวะเพื่อเปิดออเดอร์ sell ตาม และในส่วนของแผนการเทรดฝั่ง buy นั้น เบื้องต้นผมอยากเห็นราคาย่อลงมาใน demand zone ด้านล่างเสียก่อน แล้วมีสัญญาณกลับตัวใน time frame เล็ก หลังจากนั้นค่อยหาจังหวะเข้าเทรดออเดอร์ฝั่ง buy ขึ้นไป